นตอนนี้เอ็มอยู่ที่ Hotel Mys Khao Yai นะครับ เขาใหญ่เขาใจครับที่พักที่คนคู่ควรนี่
เอาละครับวันนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆมารีวิวห้องพักที่ Hotel Mys Khao Yai โรงแรมเขาใหญ่ที่มีสระว่ายน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแบบละเอียดแบบพาเดินชมกันเลยนะ
วันนี้เรามาเป็นรอบที่สองแล้วนะ เรากำลังเช็คอินนะครับผม เดี๋ยวเราไปให้น้องอธิบายดีกว่าว่าวันนี้เราจะพักกันที่ห้องไหนอะไรยังไงนะครับ ไปเลย อืม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ของคุณเอมจะพักห้องพูลวิลล่าของทางโรงแรมนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วดาวพาไปส่งที่ห้องอีกทีหนึง
ค่ะขอบคุณครับ เข้าสู่กระบวนการ Welcome Drink นะฮะ ก็คือเมื่อมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีแคปซูลอันนี้ น้องระดาจ๋าอันนี้คือใส่นี้ไปแล้วมันจะฟอง
ใช่
เราจะใส่นี้เข้าไปนะครับ มือสั่นมือสั่นนี่ อ่า แล้วน้องก็จะฟูนะทุกคน นวัตกรรมผ้าเย็น นี่ โอเคพอน้องฟูขึ้นมาแล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วจะจะมือสั่นทำไมเนี่ย ทุกคนขออุ๊ย ขอโทษเนี่ย มันดึงออกมาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหยิบออกมาได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณเอ็มหย่อนลงแล้วน้องตะแคงนะคะเขาจะหยิบออกมายากนิดนึงแต่ถ้าเราหย่อนลงดันน้องจะฟูแล้วก็
โอเค อ่า อ๋อเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่เห็นไหม ดมก่อนมีกลิ่นไหม มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ อืม ก็คือเช็ดมือเช็ดไม้ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะเป็น welcome drink นะครับ เป็นน้ำพันช์ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสามารถเติมส่วนของแอลกอฮอล์หรือสปิริตที่เป็นวอดก้าก็ได้หรือใครไม่กินแบบแอลกอฮอล์ก็ไม่ต้องเติมก็ได้ ซึ่งเราเติมทุกแก้วนะ เพราะว่าเราหูเองครึ่งหนึ่ง อืม ใช้ได้อยู่ทุกคน made my day อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่าเป็นยังไง
ค่ะ มินิบาร์ complimentary ทั้งหมดเลยขนมเครื่องดื่มที่เราเซตไว้ให้ทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมกดเบอร์ศูนย์จากโทรศัพท์ในห้องได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารค่ะเช้าเที่ยงเย็นเราเซตห้องไว้
โอเคครับ เหมือนเหมือนเหมือนมี setup ใหม่ไหม เมื่อก่อนมันไม่มีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเรามี
โอเคครับ
set up ใหม่ด้วยเพราะว่าเราพยายามจะพยายามเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ไม่ซ้ำแนวเดิมแขกที่แบบอาจ
อืม อ่าครับผม
returning เหมือนคุณเอมอาจจะได้มีอะไรใหม่ๆบ้าง
อ่า ครับผม
แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ประตูห้องทุกบานจะมีเซ็นเซอร์แอร์ทั้งหมดเลย ถ้าคุณเอมเปิดทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวแอร์จะไม่ทำงานนะคะ
ครับผม ครับผม เขาใหญ่ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตก
ใช่ค่ะ
ก็แต่ก็ดีนะฝนตกอากาศก็แบบจะได้แบบ
ใช่ค่ะ ถ้าตกหนักๆจะมีหมอกด้วยค่ะตรงภูเขาด้านหลัง
อ่าครับผม วันนี้เราพักกันที่วิลล่าสองนะฮะทุกคน ครับทุกคนเอ็มจะพาทุกคนมา run through ดูวิวห้องพูลวิลล่าหมายเลขสองกันนะครับมาเลย พอเข้ามาถึงปุ๊บด้านในเนี่ยเจอที่นั่งก่อนที่นั่งใส่รองเท้านะ ซึ่งในนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นฟิลเตอร์อันนี้พวกนี้คือของโรงแรมนะครับ ไว้ให้นะ แล้วก็ มีเข้ามาถึงเนี่ยจะเป็น living area ครับ มีผู้สาวนั่งทำงานอยู่นะฮะ ใน living area เนี่ยก็จะเป็นโซนมินิบาร์มีที่นั่งเล่นนะครับผมซึ่งหน้าต่างประตูอะไรเนี่ย ถ้าเราเปิดออกเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่ว่าแอร์จะตัดอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อหนึ่ง ประหยัดไฟโรงแรมสองรักโลกนะโอเค เพื่อประหยัดไฟให้โลกใบนี้ มาดูในส่วนของมินิบาร์บ้างนะ มีอะไรบ้าง มีเป็น กาแฟแคปซูล แล้วก็ นี่ ชาต่างๆนะครับ สวยงามจะเก็บไว้ให้อย่างดีนะ snack นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะทุกคน ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้นะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นในโซนห้องนอนนะครับ ห้องนอน นี่เป็นห้องนอนเป็นเตียงใหญ่มากเป็น king size นะ มีสมาร์ททีวีนะครับ มีสมาร์ททีวี ที่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำ ก็จะเป็นพูลวิลล่าเนอะก็ต้องมีสระว่ายน้ำนะครับ บรรยากาศรวมๆคร่าวๆประมาณนี้อ๋อเหลืออีกหนึ่งห้องเหลืออีกหนึ่งห้องเหลืออีกหนึ่งห้อง มีโต๊ะทำงานที่เป็นโต๊ะแต่งหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะพามาดูห้องน้ำ ซึ่ง ที่ Hotel Mys Khao Yai เนี่ยเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์ อันนี้เขาอ่านว่าอะไร L'Occitane ปะใช่ปะใช่ L'Occitane เป็น
ใช่
amenity เป็นเครื่องอาบน้ำนะครับของทุกห้องเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่ห้องนี้เนี่ยเป็นพูลวิลล่านะ ก็จะมีทั้ง rain shower นะ เอ้ยอันนี้สุขาแล้วกันขอโทษทุกคนอันนี้สุขาครับ แล้วก็เป็น rain shower ที่เครื่องอาบน้ำเป็น L'Occitane เดิม แล้วก็เป็น นี่ bathtub ตัว bathtub เนี่ยก็จะ join กับ access เข้าสู่พูลวิลล่าได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของบรรยากาศภายในห้องพูลวิลล่าหมายเลขสองคร่าวๆนะ แล้วก็เราจะพาทุกคนไปดูส่วนกลาง พาไปดูอาหารเย็น แล้วก็พื้นที่ต่างๆของทางโรงแรมที่เขาจัดไปให้นะครับติดตามต่อไปจ้า Afternoon tea นะครับทุกคน พี่เขาก็จะนำมาเสิร์ฟในห้องนี้เลย
ขออนุญาตนะคะ
เชิญ ครับ
ตัวฝาครอบคุณผู้ชายเก็บไว้ก่อนไหมคะ
อ่ะได้ได้ได้ครับ
ได้นะ มันเป็นเค้กมะพร้าวกับช็อกโกแลต shortcake นะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นตระกูลกับองุ่น
ครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องมือเชฟนะคะ
ขออนุญาตลงเครื่องดื่มให้เลยนะคะ
ครับผม
ป้องไว้ก่อนเลยนะ
เข้าไปก่อนครับอืม โอ้โหแดดร้อนมากขอบคุณมากเลยนะครับ
น้ำแอปเปิ้ล
ท่านต้องการเชียร์จานสามารถโทรศูนย์ได้เลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ต้องการอะไรเพิ่มเติมกดศูนย์ได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Enjoy ครับผม
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับอายุวัณโณสุขังพลังครับ
ขอบคุณ
ครับบรรยากาศการทาน afternoon tea ใช่ไหมคะคุณมาปาง อ่า นี่ afternoon tea afternoon ใจ ท่ามกลางแสงแดดอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาของประเทศไทย แมนมาก สุดยอด เย็นฉ่ำนี่ท้องฟ้าของเรา วันนี้แม้ว่าอากาศจะดูมีฝนโปรยปราย แต่ว่าธรรมชาติที่นี่ก็ดีสุดๆไปเลย สุดยอดเลยจ้า <laughs> afternoon tea มีอะไรบ้าง afternoon tea มีอะไรบ้าง
เป็นขนม
นี่
ตาล
คือเรามากันสามคนเนาะ ก็จะมีสโคนเป็นจำนวนบุคคลที่มานะครับ มีเค้กช็อกโกแลตเค้กมะพร้าว มีชาคาโมเมล มีน้ำสับปะรด และน้ำส้มน้ำใจ นี่ ประมาณนี้เลย โอเค ตามสบายเลยอันนี้พี่นี่อยู่ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของ Hotel Mys Khao Yai นะทุกคน นี่เราพาเพื่อนๆมาที่ไหนกัน
ชลาบาร์แอนด์คาเฟ่ค่ะ
อ่า ก็จะเป็นคาเฟ่ของโรงแรม Hotel Mys Khao Yai นะครับ นี่ข้างในบรรยากาศคือแบบสวยมาก ตกแต่งอย่างสวยงาม คลาสสิกเนาะ เท่ๆดำๆอ่าใช่
เออดำดำดำทองทอง
มีน้องกวาง นี่มีน้องกวางเป็น signature นี่อ่ะให้ดูมุมกว้างกัน
ดูความใหญ่ของน้องกวาง
กว้างใหญ่มาก นี่ เห็นสมมติสมมติอย่างนี้เราใช้ Samsung Galaxy เอฟ สี่ Ultra Pro นะจ๊ะในการถ่าย สวยมากทุกคนดูภาพซะก่อนให้ดูที่นี่มีบริการอะไรบ้าง นอกจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ แล้วที่นี่ยังเป็นคาเฟ่อีกด้วยนะ นี่ขนมสโคน นี่มาเดลีนปะบราวนี่ต่างๆอืมสวยมาก
เขาทำไว้ให้
นะครับเรามีอะไรบ้าง
ครับในส่วนครับ ในส่วนตรงนี้ก็คืออาหารที่ของเรานะครับจะมี starter นะครับในส่วนนี้ก็คือเป็น grilled romaine นะครับ lettuce นะครับตัวนี้
กิลโรเมน
ใช่ครับ grilled romaine ก็คือผักผัก
โอเค
grilled ใช้ผักกาดครับตัวนี้ในการ grill ใช่ครับแล้วในส่วนนี้ก็คือเป็นตัวแซลมอน
อ่าครับ
gravlax ครับตัวนี้เหมือนเป็นแซลมอนดองครับ
แซลมอนดอง โอเคครับ
ใช่ครับทานคู่กับขนมปังตัวนี้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับแล้วในส่วนนี้ก็คือเป็นตัว sea scallop ครับตัวนี้
ซีส scallop นี่คือหอยอะไรนะหอยเชลล์อ่ะโอเคหอยเชลล์อันนี้ครับ
ใช่ หอยเชลล์ครับใช่ถูกต้องครับตัวนี้แล้วก็เป็นตัวเป็นครีมข้าวโพดครับตัวนี้
ครับอืม
ทานคู่กันจะมีรสชาติที่มันครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
snowfish ครับเป็นปลาหิมะตัวนี้ทานคู่กับซอสเป็นตัวเชลมูล่าครับ
ครับ ครับ ครับผม
ตัวนี้มีรสชาติที่แบบหอมน้ำผึ้งครับตัวนี้
อ่า อ่าครับ
ก็ในส่วนนี้ก็เป็นตัวของเวลลิงตันครับตัวนี้กัน
อ๋อเวลลิงตันโอเค
พลิกเลยใช่ครับขออนุญาตหั่น
อ่าเป็น beef ด้วยไหมครับ
ใช่ครับเป็น beef ครับตัวนี้จะใช้ในส่วนของ tenderloin ในการทำนะครับ
อ่า โอเค
อ่าในส่วนนี้ ด้านในก็จะมีเป็น baked spinach กับตัวเห็ด
อืม ครับ
mushroom ป่าที่นำเข้าจากประเทศ
ครับ น้ำลายแตกเลยเบรีผมชอบมาก <laughs> ขอบคุณครับพี่
ใช่ครับทานคู่กับ red wine sauce
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับหมุนตัวหนึ่งรอบ
ครับยินดีครับยินดีครับ
โอเค เราจะมารี เราจะมารีวิวอาหารเช้าของ Hotel Mys Khao Yai นะ ยังไม่ตื่นตายังเบลออยู่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของไลน์บุฟเฟ่อยู่แล้ว แต่ว่าบางอันที่ยังไม่มีเนี่ยเขาก็จะแบบมา present ในนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเช็คกับพี่ได้พี่ๆที่โรงแรมได้เลยว่าอะไรมีบ้างอะไรไม่มีบ้าง แต่ตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้เนี่ยที่ไม่มีในไลน์บุฟเฟ่ก็จะเป็นพวก super bowl ต่างๆ พวกโยเกิร์ต bowl ต่างๆนะ เรียกว่าอะไรวะ healthy food something อะไรพวกเนี้ยก็ยังไม่มีนะเออ ซึ่งเราก็สั่งไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ดู ต่อมาก็จะเป็น อันนี้คือแบบน้ำลายไหลเพราะหิวอยู่ <laughs> นี่นะฮะ พวก poached egg poached egg ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบบจะต้องสั่งเพิ่มนะทุกคน แต่เขาก็รวมอยู่ในเมนูอาหารเช้านะ สามารถสั่งได้ มีเป็นแบบผัดหมี่โคราช ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยข้าวเหนียวคอหมูย่างอะไรเงี้ยมีหมดเลยเนี่ยมีหมดเลยนะ อืม แล้วก็ ก่อนจะพาไปเดินดูนะ อันนี้นี่เห็นไหมในอาหารไทยก็มีข้าวเหนียวคอหมูย่าง ผัดหมี่โคราชข้าวผัดใดๆ ชีสถาดก็มีนะ สามารถสั่งได้นะครับ อันนี้ก็คือ include นะ ทีนี้ไปดูไลน์บุฟเฟ่ต์ดีกว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่เครื่องดื่มก่อน อันนี้ก็คือเป็นตาม basic ครบนะน้ำผลไม้ นมแล้วก็แบบ infused water นี่นะแล้วก็เป็น เบเกอรี่ไลน์นะครับน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊ก แล้วก็ เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะเดี๋ยวเขาแบบ น้องเนี่ยเนี่ย
ชะโคน
มีน้องสะโคนกับน้องบราวนี่ด้วยให้แบบทานแต่เช้าเลย นี่ ผลไม้ผลใจ เสิร์ฟใน ข้างนอก แล้วก็มีเป็นไลน์บุฟเฟ่ต่างๆ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นแบบเอสเปชั่นนะ แล้วก็ตรงไหนอีกปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋แล้วก็ข้าวต้ม ประมาณนี้แหละ
และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวจริงใจที่เอ็มได้ไปเที่ยวที่ Hotel Mys Khao Yai โรงแรมเขาใหญ่ที่มีสระว่ายน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe channel ของเอ็มแล้วก็หากสนใจเพิ่มเติมเนี่ยเอ็มก็ลงรีวิวทั้งใน Facebook แล้วก็ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท gogogeng ดอท คอม ด้วยนะสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ